เมื่อกี้ท่านผู้ชมได้เห็นผนังโค้งมาหรือยังจ๊ะ ถ้ายังไม่เห็นนี่ตามมาดุลมาจ้านี่ ผนังโค้งอันเนี้ย ท่านผู้ชมอาจจะงงน้องก้ามกุ้งอาจจะงงได้ว่าเอ๊ะมันเป็นอิฐเป็นอะไรมาก่อตรงนี้หรือเปล่า พี่อับดุลก็จะบอกน้องก้ามกุ้งนะเดี๋ยวนี้แล้วล่ะจ้า ว่าจริงๆแล้วเนี่ย ที่เห็นผนังโค้งอยู่เนี่ยนะมันเป็นกระเบื้องจ้ะแปะอยู่บนผนังเบาแล้วก็ใช้โครงเหล็กยึดตัวนี้ มันก็ไม่ไปเพิ่มน้ำหนักให้กับอาคารไงล่ะจ๊ะทำงานง่ายทำงานได้เร็วด้วยนะจ๊ะ ลองเลือกใช้วิธีนี้ดูจ้ะแล้วเดี๋ยวพี่อับดุลมีอะไรมาบอกอีกเนี่ย พี่อับดุลจะมาบอกอีกนะจ๊ะ ไปก่อนละจ้ะ ลายนี้ก็สวยจริงๆเลย